ให้รถเข็นไงรถเข็นเขาวิ่งอยู่ กราบหลวงพ่ออินทวายเจ้าค่ะจ้าสาธุ
น้ำตาจะไหล
นั่นตัวปลอมครับใครตัวปลอม
บาป
รถหมายเลขทะเบียน
ไม่พัด บาป
8 กไก่ขไข่1727 กรุงเทพ 8 กไก่ขไข่1727 กรุงเทพ
อืม
เพื่อขยับรถของท่านตอนนี้นะครับ
18,000อุ้ย
ครับช่วงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินทวายท่านเมตตาบิณฑบาตใกล้จะแล้วเสร็จและจะกลับเข้ามานั่งที่อาสนะ
เมื่อเราทราบในธรรมเราจะรู้ว่ากายนี้มีแต่ของเน่าของเสียใช่จ้ะ ถูกต้อง ไม่มีอะไรเลยที่ออกจากร่างกายเราไปแล้วเราจะไม่อิจนาละอาใจ
เชิญทุกท่านที่ไม่เกี่ยวข้อง นั่งให้เรียบร้อย
ขนาดเส้นผมของเราหลุดล่วงออกจากเราไปเรายังอิจนาละอาใจเรายังรังเกียจเดียดฉันมันเลยใช่ป่ะ
แล้วก็ในระหว่าง กำลังประเคนภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เล็บอย่างเงี้ยตัดออกไปก็รังเกียจใช่ไหม
พิจารณาอาหาร
แต่ตอนมันอยู่กับเราเรียกว่าอะไรเล็บเรา
หยุด ใช้เสียงนะครับใช้เสียงเท่าที่จำเป็นหรือไม่ใช้เสียงเพื่อไม่เป็นการรบกวน
มีที่จอดรถไหมคะพี่แหลมมีครับผมมีที่จอดรถเพียบเลยเพราะว่ารถเขาจอดกันอยู่เต็มไปหมด <laughs> มันต้องมีสิที่จอดรถ
การันตีได้จากรถนะ
ใช่การันตีได้จากรถที่จอดอยู่จ้า
รถหมายเลขทะเบียน 5 กไก่ฮนกฮูก9926 กรุงเทพ
สูงเท่ากันเลยค่ะ เหมือน พี่พัชจะสูงกว่านะ
5 กไก่ฮนกฮูก
อาจารย์สูงกว่า
อาจารย์สูง 180พี่พัชน่าจะสูง180 โอ้ 85 86 เกินอ่ะ
9926 กรุงเทพ ช่วยขยับรถตอนนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
น่าสูงกว่าอาจารย์นิดนึง
ยังไม่ให้ถ่ายครับ
อ๋อเดี๋ยวรอก่อน่นะคะ
ใช ใช่รอก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ถ่าย
เดี๋ยวรอ ใช
เดี๋ยวรอถวายรออะไรก่อนครับ
่
ทนายพัดสดชื่น
ความเมตตามาก
ห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ
จะนี่ไงเราไปทางนู้นไง
ไกลไหม
ข้างหลังนี้ปะ
ไปทางฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่
จำได้ไหมฝั่งนู้น
อ๋อ
ที่เราไปตรงนู้นกันอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่เราตรงนี้ไปเราโดนตรงไปเลยยาวเลย
เขาจะทิ้งกล้องแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งกล้องให้ค่ะ
ป
ไม่ยัง
วดฉี่เหมือนกัน
ไปดิไปกันสองคนอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้อาจารย์เข้าข้างในก่อน
พัดลมยังไร้สายแอดแหลมก็ไม่เคยตื่นสายสุดยอดอะไรอ่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เอาใหม่ไปฝึกมุกใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พัดลมยังไม่มีสาย ยอดได้เกินล้านไหมคะเกินครับผมเกินนะอนุโมทนากับทุกคนที่ร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะฮะกองบุญผ้าป่ากลุ่มคนตื่นธรรมโดยนายณัฐพลบุญสาหรืออาจารย์เบียร์นะฮะก็เป็นบุญที่เราจะถวายแก่หลวงพ่ออินทวายแต่เราโอนไปที่วัดป่าบ้านตาดนะวัดป่าบ้านตาดนะครับก็เป็นเพื่อโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อโรงพยาบาลศิริราชนะ
โอ้สุดยอด
สูงผอมกำลังดีชายไทย จ้ะ
มาตรฐานชายไทย
มาตรฐานชายไทย
ถ้ามาตรฐานชาไทยจะเป็นไงฮะ
ถ้ามาตรฐานอะไรนะ
ชาไทย
ถ้ามาตรฐานชาโอ ชา
พูดอะไรอยู่
ไอ้นี่พูดแล้วอยากกินกาแฟเลยเนี่ยอยากกินโอเลี้ยง
เป็นคนอื่นเลี้ยงได้ไหมนอกจากคนเนี้ยเป็นคนอื่นได้ไหม ปัดเลี้ยงแหลมเลี้ยงได้ไหม
ใช่ถ้า ใช่ถ้าปัดจ่ายก็ปัดเลี้ยงถ้าแหลมจ่ายก็แหลมเลี้ยงจ้ะ เหงื่อมันตก ตั้งใจว่าจะไปแต่ลางานไม่ได้เลยร่วมบุญไป2 ครั้งอนุโมทนาด้วยจ้าแอดแหลมสูงเท่าไหร่สูงเท่าหัวไหล่ใช่จ้า
พี่อะไรยูเดียไมเดียมุก10 บาทมาอีกแล้ว
มุก 10 บาทก็มาแน่นอนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่มุกถ้าเกิน10 บาทเดี๋ยวเข้าใจยาก เอาแค่10 บาทพอละเอา5 บาท10 บาทพอ ใช่แพงกว่านี้เปลืองอีก
เปลืองมุกเปลืองตังค์
พี่โตมามีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงค่ะเอ้าพี่โตมาด้วยเหรอพี่โตซีรีส์ฟูอะนะ
อ้าวจริงเหรอ ขอเพลงเพียงรักหน่อย กับวัดใจ
โอ้ อยากกินโอเลี้ยง เหมือนกันเลยค่ะไปหาซื้อได้นะครับ โตอิสระ อย่าไปยุ่งกับเขา
แอดสูงประมาณ182นะครับ แหลมสูงประมาณ182ป่ะ
184จ้ะ
แหลมสูงต้องสูงกว่าอาจารย์อีกเหรอ
ใช่สูงกว่าหน่อย4 เซนนิดหน่อยหน่อย ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะ สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงนะครับก็อนุโมทนากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะที่ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ <laughs> วนกลับมาได้
กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ
และพี่บาร์บี้หน้ามึนด้วย
รอบบ่ายอาจารย์มีสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ต้นใช่ไหมคะแอดใช่จ้ารอดูนะรอดูในไลฟ์สดนะครับผม
มารับได้ตรงกุฏิ
ทำไมอาจารย์ไม่ใส่รองเท้าครับ แล้วทำไมอาจารย์ต้องใส่รองเท้าครับ รอดูค่ะสาธุรอดูนะพระอาจารย์ต้นมาด้วยนะครับที่เกาะลันตา
กอลันเตานะ
เกาะลันตาจ้า เกาะลันเตาน้ำมันถั่ว ลันเตาเป็นถั่วจ้ะ แอดแหลมคะสวนแสงธรรมมีอาหารเลี้ยง ญาติโยมผู้ไปร่วมบุญมีครับมีโรงทานนะเขามาทำโรงทานกันด้วยอนุโมทนาด้วยนะฮะเดี๋ยวมีเชื้อโรคติดเท้าไม่เป็นไรจ้า เมื่อกี้หลวงพ่ออินทวายมาไงก็เลยต้องถอดรองเท้าเพื่อรอรับท่านอย่างนี้ รอดูจากน่านได้เลยเนาะ ผมอยากขึ้นไลฟ์กับเบียร์ครับ
บล็อกเลยบล็อก
เอ้าเราอยู่อิสราเอลอะไรนั่นไม่ใช่เหรอ ไปหาซื้ออิสราเอลไม่มีเบียร์ขายเหรอไปนั่งคุยกับเบียร์นู่นไป
ไปแหลม
โอ้ย พิมพ์ผมยังพิมพ์ไม่ได้มาผมเปิ่ม เดี๋ยวตีด้วยป่องแปะเดี๋ยวตีให้ป่องแปงแตกเลย พูดจาไม่มีมารยาท
ฮัลโหล คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายนั่งประจำที่นะ ทายกจะเป็นผู้นำ
เดี๋ยวหลบ
กล่าว
ได้ครับอาจารย์ครับ
ให้เก็บบรรยากาศ
ครับอาจารย์ครับ
เสร็จแล้วก็
บริเวณนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าอยู่ไหนแล้วก็ลองดูแล้วเดินขยับเคลื่อนย้ายเอาไม่ต้องไปไกลก็ได้
ได้ครับครับอาจารย์ครับ
เดิมไหมล่ะ
มีการทานศีล
ตาม
อาจารย์ว่าอะไร
ให้เราหาอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเก็บอะไรไป เดี๋ยวเราไม่ได้เข้าไปอยู่แล้วขออนุโมทนาอยู่ห่างๆ ไม่เป็นไร
ขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
พาคนไลฟ์สดดูบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ เห็นนะตอนอาจารย์ถวายกองผ้าป่านะครับแก่หลวงพ่ออินทวายนะ อุ้ย
ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวทุกท่านหาที่นั่งให้เรียบร้อยตอนนี้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
ดูคน
อยู่ในความสงบ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สวนแสงธรรมนะสวนแสงธรรม สวนแสงธรรมนะ เดินเลยครับพี่เดินเลย ชิดในหน่อยนะชิดในหน่อย คนมากมายมหาศาลแล้วก็จะมีโรงทานนะครับตอนนี้ร่วมกราบกับหลวงพ่อนะ กราบหลวงพ่อ
ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
อ๋อไม่เป็นไรครับอาจารย์ให้เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆไม่ให้เข้าไปใกล้ๆ
ฟังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ
คนเกินผมว่าเกินพัน
อภิปูชยามะ
เกินประวัติก็ถึงแหละถึงพันอยู่นะ
อิมินาสกาเลนะ
เชิญเลยครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับพี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
อ๋อมันเข้าไปไม่ได้นี่หว่า
ไม่เข้าอยู่แล้วลิสาเข้าไปถวาย กับอาจารย์ได้เลยนะ ไหนๆก็ได้มาแล้วโอกาสเรามีน้อยไป เดี๋ยวหลบหน่อยนะหลบพี่เขาหน่อยหลบพี่เขาหน่อยจ้ะ ขอบคุณครับขอโทษครับพี่ไปเดินได้เลยครับ เข้าไป ตรงแถวกล้องเนี่ยตรงนี้ลิสา
สังฆังมานิ
เมื่อกี้เห็นพี่หมีหัวโดดๆเห็นอาจารย์ป่ะ เสื้อขาว
หลบรถหน่อยนะครับ
อ๋อฮอต ไม่เข้าไปล่ะ มันมีที่ว่างอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปได้เลยเข้าไปตรงนู้น
ให้ผมเข้าไปเลย
เข้าไปได้ เดี๋ยวรอบๆนอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
อิมานิ
มายังพันเต ภัตตานิ สัปปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ทางมานะครับ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายด้วย อันมีมารดาบิดาเป็นต้น สาธุ
ดีจังเลย
ขอบคุณมากเลยแซม
พี่โทบอกแบตได้10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงเลยเหรอ
พี่โทว่างั้น
เออ แจ๋ว
อะไรนะกี่ชั่วโมงอะไร เนี่ยนะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเขภันเตสังโฆชานาโต เอโสปัทมะอาโลเทระสะปาปุนาติอวะเสสะภากาอัมหากังปาปุนันโต ภิกขุจาสมณราชากาตาจายะหาสุขังปริภุชันโต
สาธุ
ต่อให้ไปก็ศรัทธาญาติโยมมากสบาย แต่ได้เป็นคืนกันนั่งภาวนาพุทโธพุทโธแล้ว เรามาอยู่สถานที่ของหลวงตามหาบัวนะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะต่างคนต่างดูจิตดูใจของตัวเองแล้วไม่เราพุทโธพุทโธก็คุยกันเราคุยกันมานานแล้วกันเรียกว่านะ ว่าคุยกันนะ
เห็นแต่หน้าผมเนี่ย
ภาวนาพุทโธนะถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์จะจัดอาหารแล้วนะ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ จะได้รู้น้องแซมคนไหน
ขอเชิญ อาจารย์ อาจารย์นั่ง
เชิญเลยครับ
ผู้มาเป็นถวายอาหาร
แทบจะติดหน้าศาล อันนี้คือเขาก็จะหมายถึงว่าเอาไว้ให้พระที่วัดใช่ไหมแจกทานด้วยหรือไง
ใช่ให้ทานด้วย
อืม
เดี๋ยวก็จะมี
กราบขอโอกาสพ่อแม่อาจารย์นะครับก็ช่วงนี้ประเคนภัตตาหาร
คนห่อ เป็นหัวหน้าห่อ
ทำความเข้าใจกับท่านที่จะช่วยลำเลียงอาหารนะครับ อาหารที่จะลำเลียงค่อยๆเลื่อนเข้ามายังไม่ต้องเปิดพลาสติกนะครับยังไม่ต้องเปิด
นี่ฮะพัดลมตัวพ่อ
เพื่อที่จะรักษาความสะอาด
พัดลมตัวพ่อนะฮะ อันนี้พัดลมตัวลูก
ให้ท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้เปิดท่านเลื่อนมาอย่างเดียว
กระจ้องหนึ่ง
แล้วก็เลื่อนด้วยความระมัดระวัง
อันนี้มันไม่ติด
จะได้ไม่หก
ไหน
ท่านที่อยู่อาหารขอความร่วม
อ๋อเออ
หลุดเหรอ
มือสวมแมสทุกท่านนะครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดา
ที่อยู่ในอาหาร
มันหลวมไง
ถ้าไม่มีแมสจะขยับออก
อุ้ย หลุดจริงด้วยอ่ะ
ตอนนี้ยัง เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะหา
มันหลวมมันหลวม
อ๋อมัน ยกไปยกมามันสายไง
เพื่อรักษาความสะอาดของอาหาร
ใช่ใช่ มันก็หลุดตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรมาดลบันดาลให้มันหลุด
ไปเรื่องนั้นได้
ใช่
เราก็จะเข้าทำตลอดนะฮะทีมงานเรา พัดลมแรงไหมคะและ
เออไปเข้าไปหนุ่ม
แรงมาก หน้าปิวเลยแก้มสั่น
ไปได้เข้าไปได้ เข้าไปได้เข้าไปรอถวาย นานๆจะมีโอกาส
เต็มนะครับ
รถฮอน
เออ
เต็มแล้ว
ด้าหมายเลขทะเบียนกไก่ฮอนฮูก9926กรุงเทพฮอนด้า
นั่นไงพี่เจี๊ยบ
5 กไก่ฮอนฮูก 9926 กรุงเทพ
ทนายพัฒน์ พี่หมี นั่นพี่พีป่ะนั่นน่ะ
นะครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเลยครับ
ไม่เป็นไรแซมขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะเดินละ พาทุกคนไปดูบรรยากาศนะฮะ ทุกคนสนใจจะไปดูบรรยากาศไหม
เราจะไปห้องน้ำกันก่อนไหมแล้วรีบมา
ขอพิกัดที่อาจารย์ไปช่วงบ่ายเดี๋ยวเฮ้ยคนนอกเข้าไม่ได้เนี่ยช่วงบ่าย
เราจะไป ห้องน้ำก่อนไหมฝากนี่ไว้แล้วก็รีบ
ไปคนละรอบดีกว่าปะปัดไปก่อน ไหนอะแซม
แเนี่ย
ไม่เป็นไร
ห้องน้ำอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่
ใช่ป่ะ
ตรงนู้นก็ด้วย ตรงนู้นจะมีโถอันนี้ของพระหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นมีโยมเข้าเลย
โอเคเดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยว
ใช่ใช่มันจะมีฝั่งนู้นนะปัด สวัสดีนะฮะสวัสดี ฝั่งของช่องแอดปัดด้วยนะครับผม อนุโมทนาด้วยนะวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายโครงการนะโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดานะครับครั้งที่3นะ ครั้งที่3นะฮะโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดานะฮะ เดี๋ยวผมต้องหันเอาเลขบัญชีออกนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวช่องปิวนะต้องขอโทษด้วยนะครับช่องปิวถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่สวนแสงธรรมสวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3นะเพื่อที่จะร่วมบุญได้ต่อใครอยากร่วมบุญเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลศิริราช ติดต่อไปที่สวนแสงธรรมนะครับร่วมบุญไปที่สวนแสงธรรมโดยตรงได้เลยกองบุญของคนตื่นธรรมเราปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอกองบุญของคนตื่นธรรมตอนนี้จะเป็นของหลวงพ่อพยอมแล้วนะครับตอนนี้จังหวัดอะไรครับกรุงเทพครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะไม่ใช่จังหวัดนะ